สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพิกุลจะมาทำปลานิลลุยสวนกันนะคะ เอามาดูส่วนผสมทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้นะคะปลานิลอันนี้ อันนี้ป้าพิกุลทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างแล้ว ฟักไส้อะไรออกหมดทุกอย่างแล้วบ้างแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลานิลตัวนี้ไซส์ประมาณ โลสองขีดค่ะ ไซส์ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็คือ อันนี้น้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้กระเทียมดองน้ำกระเทียมดองนะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ พริกเผาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ผงชูรสค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลเราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้คือผักต่างๆที่จะให้ปลานิลลงไปลุยนะคะ อันนี้ก็คือมะม่วงค่ะ เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ จะได้รสเปรี้ยวค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวเราใช้หั่นเต๋าเหมือนกันนะคะ หอมแดงค่ะ ตะไคร้ซอย พริกเขียวพริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็พริกแห้งค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดแล้วไว้ โรยที่ตัวปลานะคะ เดี๋ยวเราไปทอดปลากันเลยค่ะ เอาพริกแห้งลงไปทอดก่อนนะคะ เราลงไปไม่นานค่ะ ทอดให้กรอบ หอมนิดหน่อยก็พอค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ โอเค น้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ เราจะใช้ไฟแรงนะคะ เราทิ้งไว้สักพักก่อนค่ะ ใช้เวลานานสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าปลาเป็นปลาเป็นตัวใหญ่ค่ะ ไซส์ใหญ่ค่ะ ขยับสักนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันเลยนะคะ นี่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะขามค่ะ น้ำมะขามสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สามช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราคนให้ละลายก่อนนะคะ เราคนให้ละลายก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยเติมส่วนผสมทุกอย่างลงไปอีก อันนี้นะคะ น้ำพริกเผาค่ะ ใช้เป็นเนื้อนะคะ เนื้อพริกเผาช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ค่ะ ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ ผักต่างๆนะคะ ที่เราจะให้ปลานิลเราลุยสวนค่ะ ใส่ไปทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนนะคะ เผื่อขาดเหลืออะไรเราจะได้เพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ เพิ่มน้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ เพิ่มอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปลาก่อนนะคะ โอเคค่ะ ได้ได้แล้ว กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เต็มกระทะเลย เดี๋ยวประมาณสัก สามถึงห้า นาทีก็น่าจะได้แล้วค่ะ ด้านนี้น่าจะไม่นานแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นเลยนะคะ จัดจานกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาจัดจานกันเลย กรอบเหลืองอร่อยมาก โรยเลยค่ะ ปลานิลลุยสวนจ้า ตอนนี้กำลังลุยสวนเลย ช้ำๆเลยค่ะ เดี๋ยวมา จัดจานกันเลยนะคะ สะระแหน่สักหน่อย ปลานิลลุยสวนเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ ค่ะป้าพิกุลก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าพิกุลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ